ตอนนี้ กำลังกลับจากเขากระโจม เพิ่งบืนโนนเสร็จ แต่ยังเหลืออีกหลายโนน ให้บืนต่อ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งผ่านไปโนนแรก โนนนี่มีแต่ขี้ตม
มีอีกกี่โนน
มีอีกหลายโนนที่เราจะต้องบืน อันนี้แค่ขากลับแค่โนนแรก ครับ เบิ่งเอา หมุนจนล้อฟรี่ไป
อย่ามาอีกนะดูสภาพตัวเองมั่ง โถ
เกือบ
ใครจะซักกลับไปเนี่ยใครจะซักเกิบบอกไว้เลย
คนซักก็น่าจะเป็นผู้โดยสารเนาะ นี่ครับ อืม
ใครจะซักเกิบ
วันลำบาก อย่า ทำไมลำบากไม่ใช่ทรงวุฒิ
อืม
ไหนเมื่อยปะ อยากได้บ่อีกแบบนี้
ฮะ
อยากได้แบบนี้อีกบ่ ขอพักก่อนนะ จบทริปนี้เดี๋ยวขอพักก่อน
ขอพักสองปีค่อยออกทริปใหม่
โอ้
โอ้
เละ
ที่ไหนนะ
เละ
กอเซโลฝนตกจะไม่หนักกว่านี้เหรอ
กอเซโล
คิดว่าฝึกไปกอเซโล
ซ้อมไว้ครับซ้อมซ้อมลำบาก
เพราะเราจะเป็นลำบากหลายทริป
น่าว่าเลยเด้อ
เพราะเราจะไปลำบากอีกหลายทริป
เปียกตั้งแต่ไปจนกลับ
กอเซโล
เปียกตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้
เราจะไปกอเซโลหน้าฝน
เป็นได แค่แค่จะมาน้ำตกเก้าชั้นได้เนี่ย เป็นไดมึงเสื้อผ้าก็บ่ได้เตรียมมาชุดเดียวค่าคิง ได้มาซื้อเอาอยู่ เออโลตัสอยู่ แถวหม่องเที่ยว ง่วงนอนบ่ บ่ง่วงเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
แต่อยากกินตำบักหุ่ง
จะกินตำบักหุ่ง
กับไก่เค เอฟ ซี
เอ่อ เดี๋ยวจะไปนี่อีกประมาณ ประมาณหกเจ็ดโลแหละประมาณนี้แหละถึงจะพ้น หกเจ็ดโลถึงจะพ้น
แล้วเราก็จะไปกินส้มตำและ เค เอฟ ซี
เบิ่งน้ำมัน ตกเกแล้ว
หอดบ่เนาะ
น้ำมันก็ตกเกแล้ว ขอแค่ พ้นตรงนี้ได้ก็ โอเคเดี๋ยวขอขอลงข้างนอกได้ ขากลับมันลงอย่างเดียว แต่ว่ามันจะได้บืนอยู่อีกสองสามโนน โอเค เดี๋ยวไปต่อแล้ว อันนี้พักซื้อๆไป